สวัสดีค่ะ แฟนๆ คอลัมน์ IT Talk Google Translate อัปเกรดครั้งใหญ่เข้าใจมนุษย์มากขึ้นด้วย AI Google Translate ปี 2025 ยกระดับจากเครื่องมือแปลคำทั่วไป สู่ผู้ช่วยภาษาอัจฉริยะกับ AI จากโมเดล Gemini ที่เข้าใจไม่เพียงแต่คำ แต่รวมถึงเจตนา น้ำเสียง และอารมณ์ของผู้พูดด้วยค่ะ ระบบใหม่นี้นะคะ แปลได้เป็นธรรมชาติกว่าเดิม รู้ว่าอะไรคือการล้อเล่น พูดสุภาพ หรือสำนวนเฉพาะวัฒนธรรม ทำให้การสื่อสารข้ามภาษา ลื่นไหลเหมือนกับการได้คุยกับคนจริงๆ ค่ะ รองรับภาษากว่า 130 ภาษา พร้อมฟีเจอร์แปลเสียงเรียลไทม์และแปลข้อความจากภาพถ่ายผ่านกล้องมือถือ ยกมือขึ้น ระบบก็แปลให้ทันทีค่ะ แม้ไม่มีเน็ตก็ยังใช้งานได้ลื่นไหล เพราะฝัง AI ไว้ในแอป แปลออฟไลน์ได้แม่นยำ เหมาะสำหรับการเดินทาง รวมถึงการอยู่ในพื้นที่สัญญาณไม่เสถียรค่ะ Google บอกชัดนะคะว่าเป้าหมายไม่ใช่แค่แปลถูก แต่คือเชื่อมความเข้าใจระหว่างผู้คนต่างภาษาผ่าน AI ที่เรียนรู้และพัฒนาอย่างต่อเนื่องค่ะ Google Translate เวอร์ชันใหม่นี้ไม่ใช่แค่ล่ามอัตโนมัติ แต่คือผู้ช่วยด้านภาษาที่เข้าใจโลกมากขึ้นทุกวัน และทุกท่านสามารถติดตามคอลัมน์ IT Talk กับคุณภัคพัฒน์สุขสมนึกได้ที่ ThaiTabloid ค่ะ